สวัสดีครับนะเวลาดี 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ The Daily Talk ผม Thiwa ทองมั่นคงนะ วันนี้นะฮะหลังจากที่ผมนั่งอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปนะฮะ แล้วก็ <coughs> เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะฮะก็มีหลายท่านแหละที่เข้ามาปรึกษาผมในเรื่อง ของการเป็นหนี้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรยังไงได้อยากหาทางออกนะ วันนี้ ก็เลยเอาทางออกแบบกว้างๆนะกว้างๆก่อนนะเป็นจริงๆแล้วมันต้องเป็น private coaching มันถึงจะอันนี้ได้แต่ private coaching ในช่วงนี้ที่ใครที่จะเข้ามานะ private coach เนี่ยนะ ฟรี นะฮะฟรีให้อยู่นะฮะ สำหรับคนที่เป็นหนี้นะผมก็เข้าใจ ว่าคนที่เป็นหนี้ หรือว่าตึงมือมากแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็รู้ตัวเองกันอยู่อะเนาะถ้าเกิดมันตึงมากไม่ได้มีเงิน เยอะแยะอะไรก็ไม่ต้องยังไม่ต้องมาจ่ายอะไรผมยังไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายผม นะผมก็โค้ชให้ฟรีนะให้คำปรึกษาพูดคุยกันฟรีนะเท่าที่ผมสามารถนะเท่าที่ผมสามารถและเท่าที่ผมรู้ เท่าที่ผมพอจะมองหา หนทางให้ได้นะก็จะเป็น private coaching ที่ยังฟรีสำหรับ เพื่อนๆทุกท่านในช่อง นะฮะ ในช่องแต่อย่างที่บอก เมื่อไหร่ที่ กลุ่มผมเสร็จเรียบร้อยนะค่อยว่ากัน นะโอเคนะมาเข้าประเด็นนะนั่นก็คือมีปัญหาหนี้สิน อยู่เสร็จแล้วหาทางออกไม่ได้นะใจเย็นๆนะใจเย็นๆผมบอกเลยใจเย็นๆในช่วงที่ผมเป็นหนักๆก็คือผมก็ใจร้อนนิดนึงแหละในตอนนั้นน่ะแต่มันก็หาทางออกไม่ได้นะเสร็จแล้วก็มาสงบสติอารมณ์อยู่ที่ห้องนะคนเดียว นะเป็นเวลาอยู่ประมาณ7วันได้นะโดยประมาณ7วันจึงหาทางออกให้ตัวเองได้นะแต่จะไม่รีบร้อนนะไม่รีบร้อนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ปรึกษาเข้ามาหรือว่าให้ คอมเมนต์เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งใจร้อนนะผมบอกอะไรไปบางอย่างแล้วอย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะมีเวลา นะค่อยๆคิดแล้วก็ ค่อยๆตรึกตรองหาหนทางของมันที่ดีกว่า เนาะอ่ะมาดูนะมีหนี้รถนะฮะ 8,000 10,000 นะฮะ เท่าไหร่ก็แล้วแต่อยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มีหนี้บัตรเครดิตอยู่ส่วนหนึ่งอันนี้ก็กลางๆเนาะแต่ก็ตึงแล้วเนี่ยมีอยู่แค่2อย่าง นะหนี้บ้านยังไม่เกี่ยวนะบางคนมีหนี้รถบางคนมีหนี้บัตรเครดิตนะบางคนมีหนี้บ้านด้วยแล้วก็ยังมีหนี้personal loan อีกนะแถมเข้าไปด้วย หมวกกันน็อกหรือว่านอกระบบ นะ ตรงนั้นก็หนัก แต่ทุกอย่างมีทางออกนะฮะมีทางออกแต่ว่าทางออกเนี่ยต้องคิดให้ดีนิดนึงนะฮะการที่นำเงินมาเสร็จแล้วไปจ่ายหนี้เลยมันก็ถูกต้องนะแต่ถ้านำเงินตรงนั้นน่ะดึงเวลาออกมาได้เสร็จแล้วนำมาทำสลากออมสินสักส่วนหนึ่งได้ไหมต้องไปดูในส่วนของรายรับด้วยนะผมถึงบอกว่ามันจึงจำเป็นต้องมีการ private แล้ว ถ้าเราพูดคร่าวๆกว้างๆเนี่ยมันง่ายเลยนะแต่ทำได้หรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่จะทำกันไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลักการที่เราบอกไปตรงๆเลยง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่นมีหนี้รถอยู่กับมีหนี้บ้าน เอาอันไหนดีนะหนี้รถหนี้บ้านแล้วก็บัตรเครดิตเอาแค่นี้ก่อนนะ ผมก็แนะนำตรงๆตรงๆง่ายๆนั่นก็คือไปรีไฟแนนซ์รถ นะฮะ รีไฟแนนซ์รถและรีไฟแนนซ์บ้าน นะเสร็จแล้วได้เงินออกมานะปรับอัตราค่าส่งหนี้นะ ปรับใหม่ให้มันถูกลง เสร็จแล้วเงินที่ได้ออกมาเป็นเงินก้อนเนี่ย เอาไป ซื้อสลากออมสินเสร็จแล้วค่อยดึงเงินตรงนี้ออกไป นะชำระ หนี้สิน ในส่วนอื่น เห็นไหมมันต้องมีขั้นตอน1 2 3 4 5หรือเยอะกว่านั้น นะมันไม่ใช่ว่าไปรีไฟแนนซ์มารีไฟแนนซ์รถเสร็จแล้วเอา เงินที่ได้จากรีไฟแนนซ์รถ ไปปิดบัตร มันก็ตรงๆฮะมันจบ แต่คุณก็ต้องไปอันนี้ลดอีกเสร็จแล้วเวลาที่เงินคุณไม่เหลือคุณจะทำยังไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมจึงเอาเทคนิคพิเศษของสลากออมสินที่ผมทำไลฟ์เมื่อวานเนี่ยนะใครยังไม่ได้ดูนะ คลิกกลับไปดูนะไลฟ์เมื่อวานนี้ที่เขียนคำว่าสอนฟรีนะสลากออมสิน นะตรงนั้นน่ะเมื่อเรารีไฟแนนซ์รถหรือบ้านได้แล้วเนี่ยนะฮะ เอาเงินนั้นมานะเสร็จแล้วไปซื้อสลากออมสินก่อนนะ จัดสรรส่วนค่าใช้จ่าย ออกมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยเอาไปส่งดอกเบี้ยเงินกู้ของ ธนาคารออมสิน นะของสลากออมสิน ตรงนี้นะฮะตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นทางรอดนะจะเป็นทางรอดนะ ไม่ใช่ทางเลือกนะฮะผมบอกเลยไม่ใช่ทางเลือกนะเป็นทางรอด นะเป็นทางรอดให้เรา เพราะเมื่อก่อนนู้นเนี่ยย้อนไปหลายปีเนี่ยผมใช้วิธีก็คือการโยกหนี้ที่หนึ่ง แล้วไปจ่ายหนี้อีกที่หนึ่ง นะเสร็จแล้วก็โยกหนี้ที่นี้มาเสร็จแล้วก็กลับไปจ่ายอีกที่หนึ่ง นะก็โยกที่หนึ่งแล้วก็ไปจ่ายอีกที่หนึ่ง นะผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนจนสุดท้ายผมมาเจอวิธีนี้มันจึงกลายเป็นว่าโยกหนี้ออกมาแล้วเปลี่ยนจากสภาพหนี้นะเปลี่ยนหนี้เป็น ทรัพย์สิน นะหรือเปลี่ยนหนี้เป็นสินทรัพย์ นะฮะ เปลี่ยนหนี้เป็นสินทรัพย์นะฮะ ถ้ามันยังรีไฟแนนซ์ได้ ให้รีไฟแนนซ์ออกมาอย่างนี้ก่อนอย่ารีไฟแนนซ์ออกมาแล้วเอาไปทำตามอำเภอใจอำเภอใจนี่หมายถึง รีไฟแนนซ์ออกมาเสร็จแล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ นะ ผ่อนบ้านกันมา 3-4 ปี 5 ปีละ นะฮะรีไฟแนนซ์บ้านออกมาเสร็จแล้วก็เอาไปซื้อรถไอ้อย่างเงี้ยนะไอ้อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าไอ้อย่างเงี้ย ตัวดีเลยแหละนะไม่ควรนะ แล้วผมเห็นเยอะมากนะ ผมเห็นเยอะมากแบบเนี้ยรีไฟแนนซ์บ้านออกมาแล้วก็ ไปซื้อรถ นะ เนี่ย นี่คือการที่เราไม่ได้จะ แก้หนี้เราคิดว่าเราแก้หนี้ได้ นะแล้วก็ได้ รถมาใช้ ซึ่งจริงๆแล้วมันยังไม่ควร นะมันยังไม่ควรก็ นะแต่ก็ทุกคนแหละส่วนใหญ่ก็เป็นผมเองเคยเป็นทุกอย่างมาหมดละ นะ ดังนั้นนะฮะวันนี้ผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังนะฮะแล้วถ้าใครอยากจะหาทางแก้หนี้และเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะมี2ทางทางแรกนะ add ไลน์เข้ามาเลยนะ TAWA นะหรือ TAWA 009 นะ add ไลน์ผมเข้ามาเดี๋ยว ผมเอาไลน์มาแปะไว้ข้างล่างก็ได้ นะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไลน์ไว้ข้างล่างดีกว่า ID ไลน์นะให้ ID ไลน์ไว้ข้างล่างนะ TAWA 009 นะแล้วก็จะ ให้เป็น private coaching ให้สำหรับคนที่เป็นหนี้หนักๆแล้วไม่มีเงินที่จะมาจ่าย ค่า coaching ของผมอีกนะ ก็พิจารณาตัวกันเองนะส่วนใครที่มีหนี้อยู่บ้างแต่ก็มีเงินเหลือ ใช้อยู่นะยังไม่มากยังไม่เดือดร้อนมากนะก็นะ private coaching ก็คิดค่าบริการ นะ เพราะว่า อะไรถึงจำเป็นจะต้องทำเป็น private coaching นะ เพราะ ปัญหาเนี่ยนะ ผมไม่รู้จักคุณ นะ ผมเองเนี่ยไม่ทราบหรอกว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ คุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ คุณมีครอบครัวเป็นยังไง นะอะไรที่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่ตัดทิ้งได้อะไรที่ตัดทิ้งไม่ได้ นะส่วนผมจะบอกกว้างๆอย่างที่บอกอะซื้อกู้มาเท่านี้เสร็จแล้วก็ไปจ่ายอันนี้เท่านี้จบนะฟังดูมันง่ายมากนะแต่มันเป็นวิธีทางที่แย่ที่สุด นะแย่ที่สุด ถ้าลองสังเกตดูเราดูหลายๆช่องหลายๆคลิปหลายๆอะไรมาเสร็จแล้วหรือว่าเราอ่านข้อมูลอะไรมาเสร็จแล้วเราก็ทำตามนั้นนะ เสร็จแล้วมันได้อย่างนั้นไหม ส่วนใหญ่จะพลาดกัน เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มา ละเอียดไม่ใช่เป็นคนไม่ละเอียดนะเขาไม่ได้มาละเอียดกับเราเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักเขา เขาก็ไม่ได้รู้จักเราแล้วข้อมูลก็ไม่ได้เปิดเผยกันจริงจัง นะเพราะฉะนั้นการที่มาคุยกับผมตัวต่อตัวนะในหนึ่งสายเนี่ยปกติผมคิด500บาทนะ1ชั่วโมงนะคิดชั่วโมงละ500บาทนะ private coaching ผมชั่วโมงละ500บาท นะ 1 ชั่วโมงเนี่ย นะฮะมันจะเริ่มเปิดเผยตัวตนของกันและกันออกมา และการที่เรา private coaching ก็คือ 1 เชื่อใจกันไว้ใจกัน นะ ผมไม่ได้อยากรู้ข้อมูลของคุณเพราะว่า ผม อยากรู้ แต่มันเป็นข้อมูลที่จำเป็นต้องรู้นี่คือหลักการของการ coaching หรือ private coaching นะดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่ private coaching เขาจึงสำเร็จ นะเขาถึงไปได้เหมือนน้องคนที่ผมโค้ชให้เนี่ยนะเป็น private coaching เนี่ยแล้ว สำเร็จลุล่วงทุกอย่างเนี่ย เพราะว่ามันเปิดเผยข้อมูลกันตรงๆแล้วซึ่งผมถามว่าผมเนี่ยรู้ข้อมูลของพวกคุณแล้วเนี่ยผมจะเอาไปทำอะไรไหม คุณจะรู้สึกแย่ไหม นะคงไม่รู้สึกแย่หรอกแล้วผมก็ไม่รู้จะเอาข้อมูลของคุณไปทำอะไร นะคนนี้เขามีหนี้เท่านี้มีทรัพย์สินเท่านี้ผมก็ไม่รู้จะรู้มาทำไมเมื่อจบปัญหาปุ๊บก็คือเอาข้อมูลของคุณคืนกลับไป นะผมก็จะได้แต่รู้แค่ว่า เขาควรจะ ใช้วิธีการนี้เขาควรจะดึงตรงนี้ไปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วควรจะไปเพิ่มตรงไหนเพื่อแก้ปัญหาควรจะเพิ่มการทำงานอย่างไรเพื่อแก้ปัญหา นะควรจะลดค่าใช้จ่ายอะไรลงเพื่อแก้ปัญหา นะฮะถ้ามันรีไฟแนนซ์อะไรไม่ได้ควรจะต้องตัดทิ้งไปไหมสำหรับรถยนต์สำหรับบ้านหรือที่ดินบางคนนะที่มาปรึกษาผมเนี่ยที่เคยคุยกันบ่อยๆเนี่ย มีปัญหาที่ดินอยู่2แปลง นะ2แปลง แปลงหนึ่งนะฮะติดหนี้ นะฮะแปลงหนึ่งติดหนี้ หลักล้านนะฮะพูดหลายๆรอบแล้วนะฮะ แปลงหนึ่งติดหนี้หลักล้านเสร็จแล้วอีกแปลงหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าไม่ถึงล้าน นะฮะ ก็เสียดายแปลงที่ติดหนี้หลักล้านนะฮะ ก็เลยเอาแปลงที่ไม่ถึงหลักล้านเนี่ยไปเข้าอีก จำนองอีกเสร็จแล้วเอาหนี้ตรงเนี้ย ไปจ่ายหนี้แปลงแรก นะสิ่งที่เกิดขึ้น นะหรือความผิดพลาดก็คือ กลายเป็นหนี้2แปลงนะที่2แปลงเนี่ยเป็นหนี้ เสร็จแล้วก็ไปต่อไม่ได้สุดท้าย ศูนย์ทั้ง2แปลง นะผมเคยบอกว่าทำไมไม่ลองตัดสินใจกันแล้วก็ขายหนี้แปลงนั้นซะ นะจากเป็นหนี้1 ล้านขายที่ไปได้1.5 ล้าน สมมุตินะฮะ คุณหมดหนี้ไปคุณมีเงิน500,000อันนี้มันก็เป็นได้ นะแต่บางคนก็บอกส่วนใหญ่ก็บอกโอ้ยอย่าขายที่อย่าขายถ้ามันจำเป็นนะถ้ามันจำเป็น ก็จำเป็น ถ้าไม่จำเป็น ก็ทนต่อไปนะแต่อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นนะบางครั้งเนี่ยการตัดแขนเพื่อรักษาชีวิตเนี่ย มันก็จำเป็นนะฮะมันก็จำเป็น โอเควันนี้ก็ดูท่าทางจะเคร่งเครียดไปนิดนึงนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันนะนั่นก็คือ สำหรับน้องคนที่ถามเข้ามานะฮะมีหนี้รถ 8,000 นะมี เงินกู้ 50,000 ระยะยาวนะอยากหาทางออกอยากจะมี โอกาส ก็ง่ายๆฮะ รีไฟแนนซ์รถนะรีไฟแนนซ์รถให้ค่าผ่อนถูกลงเสร็จแล้วเงินที่รีไฟแนนซ์ได้นะถ้ามันเป็นไปได้เงินที่รีไฟแนนซ์ได้เนี่ยนำมาซื้อสลากออมสินซะก่อนนะ ผมก็ได้บอกไปแล้วว่า ให้เป็น private coaching เข้ามาเพราะตอนนี้ฟรีนะฟรีให้สำหรับใครที่มีปัญหาหนักหน่วงเนาะ โอเคนะวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ มาง่ายๆไปง่ายๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะโอเคนะไปแล้วขอบคุณครับ